สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาล่าเอ่อน่าจะเป็นหมาป่าในตำนานตัวสีดำนะครับผม เอ่อจุดบริเวณตรงนี้เลยนะครับ อยู่ในแถวเอ่อภูเขาเทือกเขาซับซ้อนนะครับ เลยเมืองอาร์มาดิโลมานิดนึงนะครับ จุดตรงนี้เลยนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ ผมมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นสีอะไร แต่มันจะเป็นหมาป่า เอ่อโคโยตี้นะครับ แต่ไม่รู้เป็นสีอะไรเพราะผมมาตาม map นะครับ map ของสัตว์ Legendary นะครับ มาดูกันนะครับผม แต่ผมต้องลองย่องๆไปดูก่อนมันคือสีไหนนะครับ เพราะที่ผมได้มาเป็นสีทอง สีดำนะครับ ไม่ไม่ใช่สีทองนะครับ เป็นสีขาว กึ่งทองหน่อยๆนะครับ มาดูตัวนี้กันนะครับว่าเป็นสีอะไร ทุกคน เหมือนมันจะอยู่ตรงนี้นะ หายไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะ ผมได้ยินเสียง อ๋อ ตัวนี้แน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้กล้องส่องก่อน ผมอยากได้ถ่ายรูปนะทุกคน ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย อ๋อ ตัวสีแดงครับทุกคน แบบที่ผมคิดไว้ ไม่มีผิด นั่นนะครับ สีแดง เอ่อ อุ้ย เอ็มจะกัดผม ทุกคนสวยแล้ว ตามครับ ตาม ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับทุกคน เดี๋ยวเรียกม้าก่อน โอเค เรียบร้อย ได้แล้วครับ ผมว่าจะถ่ายรูปซะหน่อย แม่ทุกคน ไม่ได้นะครับ เสียดายมาก ไม่ได้ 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 ตัวนี้เป็นตัวสีแดงครับ โอเคเอาละครับผม ตอนนี้เราก็ได้ อ่าเป็น สุนัขจิ้งจอกนะครับหมาป่าโคโยตี้นะสีแดง เดี๋ยวเราลองไปขายกัดก่อนว่าชุดมันจะเป็นยังไงนะครับน่าจะเป็นตัวที่ห้าที่หกแล้วผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปหากัดก่อนกัดใกล้ที่สุดอยู่ตรงเอ่อ มุมไหนเอ่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ คือผมต้องวาร์ปไปที่ ทัมเบอร์วีดแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ทัมเบอร์วีดนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงทัมเบอร์วีดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ วาร์ป ไม่ไม่วาร์ปเดี๋ยวเราไปที่กัดนะครับ เราไปขายกัดก่อนว่าชุดเป็นไง เอาแล้วครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่กัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุด เอ่อ สุนัขจิ้งจอกโคโยตี้เนี่ย สีแดงจะเป็นไงนะครับ ทุกคน มา มาขาย กัดกัน
I see you come bearing.
โอเค มา
All right, what have you got?
อืม อ่า นี่ไง สิบห้าครับ โอเค ขายไปแล้ว มา เดี๋ยวเรามาดูชุดกัน สีแดง อ๋อ นี่ครับ ทำไมถูกจังอะ สีดำแพงกว่าอีก อือหือ
I only use the best.
อ่าร้อย
I only sell the best.
ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญ นะครับ แต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อ่า สีดำ สีขาวมีหมดแล้ว อ่า สีแดง อ่า ซื้อดีกว่าครับ
You got it.
อ่า โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กับ ชุดสุนัขจิ้งจอกสีแดงในตำนานนะครับผม สวัสดีครับ